การทำชิ้นงานไฟเบอร์กลาส W207 ทรง Carlsson นะครับ
ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของเรานะครับ
เริ่มต้นจากการทำความสะอาดแม่แบบนะครับ ให้มันสะอาดเรียบร้อยนะครับผม พวกเศษฝุ่นเศษอะไรเราก็เช็ดออกให้หมดนะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็นำมาลงแว็กถอดแบบนะครับผม ลงแว็กถอดแบบให้ทั่ว ลงไปเรื่อยๆนะครับ2รอบหรือ3รอบก็ได้นะครับผม ขั้นตอนในการลงแว็กแล้วก็ลงแว็ก ให้เป็นก้นหอยเป็นฝ้าเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้สัก 10-20 นาทีแล้วค่อยมาขัดออกนะครับผม ขั้นตอนลงแว็กก็สำคัญนะครับ ถ้าเราลงแว็กไม่ดีชิ้นงานก็ออกไม่ได้นะครับ ตอนต่อมานี่ก็คือเราก็จะมาทาเจลโค้ทนะครับ จะเป็นผิวเจลโค้ทจะมีสีดำสีขาวสีหลายๆสีครับหลักๆเราก็จะใช้สีขาวหรือสีดำนะครับผม ทาให้ทั่วนะครับ ทาให้ทั่วตัวแม่แบบเลยนะครับผม เมื่อเราทาทั่วแม่แบบเสร็จแล้ว เราก็จะปล่อยให้แห้งนะครับ ถ้าเจลโค้ทแห้งเสร็จแล้ว เราถึงจะ ลงใยแก้วและเรซินนะครับ เพื่อทำเป็นชิ้นงานต่อไป ครับ มาเริ่มกันเลยครับ อันนี้เราก็จะมาวางตามขอบนะครับ ชั้นแรก วางตามขอบ วางตามขอบ ให้สวยงาม แล้วก็ ลงน้ำยานะครับ น้ำยาก็คือตัวเรซินของเราครับ การทำไฟเบอร์กลาสไม่ยากไม่ง่ายครับ ต้องเข้าใจเรซินในการแห้งเร็วแห้งช้าในการเราผสมน้ำยานะครับ แล้วก็การไล่น้ำยาในใยแก้วนะครับ อย่าให้มีฟองอากาศครับผมสำคัญที่สุดคือ ทำยังไงก็ได้ อย่าให้มีฟองอากาศครับ ในการทำไฟเบอร์กลาส ครับ ตัวชิ้นนี้เสร็จแล้วต่อไปก็ชิ้นลิ้นใหญ่นะครับผม เราก็จะไล่ขอบก่อนนะครับ เราจะ ทำสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้ ด้านล่างก่อนนะครับผม แล้วค่อยทำอีกด้านหนึ่งเพราะว่า มันเป็นช่องแคบ ถ้าเราทำพร้อมกันบางทีมันก็จะทำลำบากนี่เราก็ไล่ฝั่งนี้ก่อนให้ ทั่ว ใยแก้วทั่วเสร็จปุ๊บ พอหมาดๆเราคว่ำอีกด้านหนึ่งได้ เราถึงจะเริ่มทำอีกด้านหนึ่งนะครับ ถ้าเราทำพร้อมกันรับรองเละครับผม ขนาดทำประจำยังแบบว่ายังเละเราก็ทำแบ่ง part เป็น2 part มันจะได้ง่ายครับเสร็จแล้วเราก็จะมาทำอีกฝั่งหนึ่งครับผม ครับ ในการเลชิ้นงานเราก็จะเล2ชั้นนะครับผม ความหนาก็2ชั้นของใยแก้วเบอร์ 450 มันก็จะพอดี อันนี้ก็ถอดแบบนะครับ ถอดออกเสร็จแล้วเราก็ใช้ลิ่มเสียบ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 เพื่องัดออกจากแม่แบบครับ งัดชิ้นงานออกมาครับนี่ครับผมเนี่ยค่อยๆงัดออกมา ลิ่มหน้าออกมาแล้วชิ้นงานต่อไปเราออกมา ไอ้ขอบๆที่ไม่สวยไม่สวยเนี่ยก็คือเราไม่ได้ใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ตัดออกนะครับ ใช้ลูกหมูหินเจียไฟเบอร์ครับผม ตัดออกให้มันได้ขอบที่สวยงามนะครับผม ครับ ตัดออก ตัดออกครับ ครับ ตัดออกเสร็จแล้วเราก็จะประกอบให้มันเป็นชิ้นงานตัว ทรงสไตล์ Carlsson นี่ครับผม W207 Carlsson ครับผม เราก็ต้องก่อนใช้งานเราก็ต้องเอาไปประกอบเข้ารถแล้วก็ฟิตงาน fitting งานก่อนนะครับผม เพราะว่างานไฟเบอร์กลาสจะแจ้งลูกค้าไว้ก่อนว่าความละเอียดอยู่ประมาณ 70-80% นะครับผม ไม่ได้ใส่ได้เป๊ะ 100% นะครับ ไม่อยากรับปาก ครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยครับ อันนี้มีพวกงานคาร์บอนอะไร แล้วแต่ลูกค้าจะไปทำเอานะครับ
อย่าลืมติดตามพวกเราได้ทาง YouTube TikTok Instagram และ Facebook นะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ